ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็สิได้พาพี่น้องมาตกปลาคือเก่านะครับ ตกปลาในห้วยหนองธรรมชาติใต้นาผมนี่นะครับ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย มาอยู่บ้านต้อง โอ้ คือตอดแล้ว ปลาหลดบ่ เบ็ดแบบเฮ็ดเอาเองนะพี่น้อง <laughs> เบ็ดบ่แม่นเบ็ดใหญ่นะ เบ็ดตกปลาน้อย ปลาเข็ง ปลาทั่วไปนะ บ่แม่นปลาใหญ่นะ ปลาน้อยๆดอก เอาปลาหยังเนาะบัดนี้ เดี๋ยวๆๆ พี่น้อง โอ้ย หลุดซ้ำ กะช่วงนี้ก็เห็นผมลงคลิปตกปลาดูๆ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าตกปลาเด้อพี่น้อง หน้าฝนหน้านะ ตกปลาทั่วไปนะ เนี่ย ปูนเถียงผม เอามาลุ้นกันพี่น้อง ว่าสิได้จักโตมื้อนี้ เอาไปกันเลยครับ อุ้ย ปลาหยังเนาะ ปลาหยังเนาะพี่น้อง ปลาหยังเนาะ อุ้ย ตอดอีกแล้ว ใส่ปลาโหลด ตอดอย่างเดียว ตอดแต่บ่ดึง เอา ดึงไปแล้ว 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 เออ โอ้ย ปลาขาวเนาะ ปลาขาว ปลาขาวตัวพี่น้อง โอ้ ปลาขาว ปลาขาว โอเค เอาปลายัง อุ้ย โอ้ ปลายังเนาะบาดนี้พี่น้อง ปลานิล โอ้ ปลานิล โอ้ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ โอ้ เอา ตัวใหญ่เลย ปลายัง ว่าอยู่มันคือเป็นได้ดี โอ้ ไป โอ้ย ปลาหลด ตอดแล้ว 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 ตอดแล้วพี่น้อง ตอดแล้ว ตอดแล้ว ปลาหยังเนาะ ปลาหลดบ่ ตอดค่อยเด้อ เอา ไปแล้ว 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 เออ ปลากด ปลากดพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย กล้วยหอม ไม่เอา ไม่เอา มันปักติน่ะ อ๋อ กล้วยหอม ไม่เอา ไม่เอา ปลากดพี่น้อง โอ้ ใส่สวยอยู่ โอเค โอเค ไปต่อ ไปต่อ ปลาหลดหรือเปล่า ตอดนี่นี่ปลาหลด ไปแล้ว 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 ไปไส โอ้ กินลึกเลยทีนี้ ปลาอะไรเนี่ย ปลาเข็ง กินลึกเลยมัน กินลึกเลย โอเค กล้วยหอมนั่งเฝ้าอยู่ ปลาก็ไม่กินเหยื่อ ปลาบ่ค่อยตอดมื้อนี้ เมื่อยบ่ ว้าว ไปแล้ว ดึงไปแล้ว โอ้ หลุดซ้ำ โอ้ย พลาด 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 โอเค สรุปผลงาน ได้แค่นี้แหละพี่น้อง ได้พอป่น มาเบิ่งนะ มาคราวเดียว โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ หลายๆ เด้อครับ